คุณพ่อน็อตตามใจลูกแฝด ชมพู่อารยาแอบเมาส์สามีน็อตวิศรุตถึงลูกชายฝาแฝดหมื่นล้าน น้องพายุ หลังงองแงบ่นมีแต่คนตามใจสุดท้ายเป็นเอง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่มีแฟนคลับเยอะมากสำหรับชมพู่อารยาและสามีน็อตวิศรุตที่เพิ่งได้กลายเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกสาวหมาดๆหลังชมพู่เพิ่งคลอดลูกสาวอย่างน้องแอบิเกลทายาทหมื่นล้านตระกูลรังสีสิงห์พิพัฒน์และต้องบอกเลยว่างานนี้ทางด้านชมพู่อารยาเมาส์สามีกับลูกชายฝาแฝดอย่างน้องสายฟ้าและน้องพายุ โดยทางด้านชมพู่นั้นได้เล่าว่าวันนั้นเราไปส่งคุณยายที่สนามบิน พายุงองแงอะไรด้วยเหตุผลอะไรสักอย่างของนางพ่อก็พูดขึ้นมาว่าพายุเอาแต่ใจมากเลยไม่ไหวตามใจกันมากเลยแบบนี้ไม่ไหวเป็นแบบนี้ใช้ไม่ได้ป้าเจี๊ยบกำลังจัดการนางอยู่แต่ก็ด้วยความป้าเจี๊ยบไม่กล้าอะไรมากเราก็เดินเข้าไปจัดการเลยพายุจะมากเกินไปแล้วนะนู่นนี่นั่นนางก็เงียบหายเป็นปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นจากนั้นก็เดินซึมๆหน่อยเข้าไปหาพ่อ พ่อก็แบบพูดเสียงสองเสียงสามเสียงสี่พายุที่หลังอย่าทำแบบนี้นะรู้ไหมมันไม่น่ารักเลยพร้อมกับทำท่าจับแก้มปากจูให้ดูป๊าป๊าตามใจยุทุกอย่างแต่ยุต้องไม่งองแงเราก็แบบมองบนแล้ว แล้วคนเมื่อกี้ที่บ่นคืออะไรด้านชาวเน็ตที่ได้ฟังเรื่องต่างๆก็เอ็นดูในความเป็นพ่อของพ่อน็อตมากๆเลยล่ะค่ะ